น้าดิ ดูหน้าตอนเช้า Good morning ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ หน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะไปซักเสื้อแล้วค่ะ อยู่ครบ7 วันแล้วไม่มีเสื้อใส่ ป้ายขนเสื้อผ้าขึ้นรถแล้วก็เอาไปซักฟรีจ้าไปซักเสื้อกัน ไปซักเสื้อกัน ไปเลย ขับรถไปซักเสื้อทุกคน เราอยู่ซอยที่1เดี๋ยวเราจะขับไปซัก ตรงซอยที่2นะ เดี๋ยวไปดู แล้วเราก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ จริงๆเดินมาก็ได้อะแต่ว่ามันของหนักอะเราต้องขนเสื้อ เสื้อเต็มคาราเบลเลยค่ะ เต็มคาราเบลเลย อะไรแล้วก็ตรงไปสุดเลยจ้า มาถึงแล้วสถานที่ซักผ้าทุกคนอู้ยต้นไม้นี่สวยนะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะซักผ้านะ นี่เครื่องซักผ้า ซักผ้าจ้า ซักผ้า ซักฟรีนะจ๊ะทุกคน ซักเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขนไปตากที่บ้านนะคะ ประมาณ 15 นาทีนี่แหละ โอเค
ตอนนี้เรากำลังตากผ้านะคะ เดี๋ยวหลังจากตากผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมนะคะ ทุกคนร้อนมากเลย
นี่ตอนนี้กำลังจะไปอะไร ไปกินไอติม นะ ภารกิจของวันนี้ก็คือตื่นมานะคะ ตื่นมาก็ซักผ้า ซักผ้ากินข้าวเที่ยงเนี่ย ตอนนี้บ่าย 4 โมงแล้วอ่ะ ได้เวลาไปเลาะคาเฟ่ละมันก็ไม่เชิงคาเฟ่มันเป็นร้านอาหารนะ ที่อยู่บนหาดบ้านกูดนี่แหละ แต่ว่ามีไอติมเราชอบไปทานที่นี่ เดี๋ยวไปกินไอติมตอนเย็นกันนะจ๊ะนี่ไอกินไอติมไอติม นี่นะคะก็เป็นถนนเลียบหาดบ้านกูดนะคะ ทุกคน ตรงไปสุดเลยนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวกแบบรีสอร์ทนะคะ มีแบบ ร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะ ร้านอาหารที่เนี่ยค่อนข้างอร่อยนะ แต่ว่าจะออกหวานนิดนึง วันนี้วันศุกร์ก็น่าจะมีคนมาทานข้าวนะคะ ทานข้าวเยอะแหละวันศุกร์เนาะ ศุกร์กับเสาร์ ส่วนใหญ่นะที่เราเห็นนะ เนี่ยทุกคน คาเฟ่ก็มีอยู่ คาเฟ่ที่แบบหรูหราเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งคาเฟ่นะคะบนหาดนี้นะ แต่ว่าวันเนี้ยเราจะพาทุกคนอะไปกินไอศครีมเนสเล่นะคะ ที่แบบว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งเขามีไอติมขายด้วย ชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะมากินนะร้านเนี้ย เราก็มากินบ่อย เจ้าของร้านน่ารัก อุ้ยวันนี้เขามีขายอะไรทุกคน รถคือมาจอดหลายคันแท้ไหนดูสิ มีขายอะไรบ้าง โอ้มีขายก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยว มีเครปนะ มีน้ำมีลูกชิ้นปิ้ง โอ้กุ้งพันอ้อยนั่นอร่อยนะ กุ้งพันอ้อยอ่ะทุกคน แล้วก็มีมังคุด มีผลไม้นะทุกคน มีหม่าล่าปีศาจ มีก๋วยเตี๋ยว มีน้ำดื่ม มะพร้าวนะคะ มีกล้วยทอดนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนอ่ะสามารถจอดรถขวามือเนี่ย แล้วก็เดินเล่นหาดได้เลยนะ เอาเสื่อเอาอะไรมาปูนั่งชมวิวได้นะ ถึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ร้านไอติมที่เรามากินเนี่ยชื่อว่าร้านทำไมรีสอร์ทนะคะ บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มีไอติมด้วยนี่ เดี๋ยวลงไปเลยสั่งไอติมเลยจ้า มาแล้วจ้า อันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นไอติม ฉันจะกินไอติมคนเดียว เนอะ สองก้อนเลยกินคนเดียว ไม่แบ่งใคร ช็อกโกแลตซันเดย์ก็มาจ้า ดูมาเพิ่มเติมความหวานนะเนี่ยสองถ้วยเลยนะนี่ นี่กินแล้วนะ ก็อยากกินไอติมนะเมียกินไม่ได้หรอกไอติมหมา เมียกินกล้วย แม่มาแม่เอากล้วยมาอยู่ กล้วยอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวเอาให้กินนะ มันละลายแล้วทุกคนรีบกิน หวานหวาน อร่อย ทุกคนตอนนี้จะบอกว่าเรากินไอติมภายในเวลา3 นาทีทำไมถึงรีบกินเพราะว่ามันละลายเร็วมากมันละลาย พริบตาเลย2 ถ้วยอ่ะ80 บาทถูกไหมถูกมากเลยนะ กินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเดินตรงหาดนะทุกคนนี่บรรยากาศหาดก็จะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกทุกคนที่ชอบมาที่เนี่ยเพราะมันไม่มีคน แล้วก็จะไปหาของกินข้างหน้าสถานีข้างหน้านะไปดูว่ามีอะไรเห็นแวบๆเหมือนมีกุ้งพันอ้อยอ่ะทุกคน ร้านเนี้ยเราเคยกินมันอร่อยเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนเด้อถ้ามันยังเหลือนะทุกคนไปเดี๋ยวข้ามถนนแหละ ร้านขายปลาหมึกทุกคนเอ้ย ปลาหมึกเอา ขายยังไงคะ
มีอันนี้ 6 ตัว 50เอ้ย4 ตัว 50 6 ตัว 100แล้วก็4 ตัว 100ค่ะ
เอา6 ตัว 100นี่6 ตัว 100เลย
ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนว่าเทศกาล แล้วก็จะเป็น
เทศกาล ตกทุกวันอะเมื่อวานมันก็ตก
ใช่เมื่อวาน
ก็วิ่งหนีอะพากัน ทุกคนได้แล้ว ถึงน้องจะไม่ยาวแต่น้องก็ขาวแบบอร่อยอร่อยนะจ๊ะทุกคนเนี่ยปลาหมึกที่เราอยากกินนี่กินที่ทะเลเลย6 ตัว 6 ตัว100 บาทนะทุกคนนี่ อุดหนุนแม่ค้านะคะ แม่ค้าแบบว่าก็เงียบๆเนาะแต่พออยู่ได้นะ เดี๋ยวมาชิมกันนะจ๊ะ นี่นะเพื่อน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 ๆเราก็จะกินที่ทะเลเลยหนึ่งข้างหลังเป็นทะเล อันนี้คือปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เราก็จะกินให้เพื่อนๆดู หวานว่ะ หวานหอมฟิน อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อยากกินต้องมานะจ๊ะ หาดบ้านกูดจ้า อ่ะจับเลย
อร่อยลูก
ไม้ละ10
ใช่10 บาท6ไม้
ปลาอินทรีผสมกับอะไรนะ
ใช่ มะพร้าวย่าง
โอ้
ใส่มะพร้าวด้วย ถ้าเป็นทอดมันก็ไม่ใส่มะพร้าว อร่อยลูกอร่อย
คุณอาหารเย็นมื้อนี้เอ้ยน่ากินนะเนี่ย ไป อย่าเดินเล่นเลย เร็ว นู่น น้ำกำลังขึ้นทุกคน อากาศดีดี แต่ว่าเราต้องไปซื้อข้าวก่อนไง ไปซื้อข้าวแล้วก็เดี๋ยวออกมาเล่นน้ำ เล่นน้ำตรงนู้น น้องเดินไหมฮะ น้องเดินไหม เอ้ยคนสวยเดินแล้ว ไหนเอาเดินไปซิไม่กล้าเดินนะ อ่ะ เดินหนี เอ้ยอะไรวะงง แม่อะไร แม่งงเหรอ เดินไม่เป็นเลยอ่ะ ไม่มีเชือก ทุกคน ฝนมาอีกแล้วอ่ะ คือตกทุกวันอ่ะ มีวันไหนบ้างที่ไม่ตกจ้ะเนี่ยทุกคนดู แล้วก็ร้อนมากเนี่ย โอ้ยไปทำกับข้าวก่อนไม่ไหวจะเคลียร์ กินข้าวเย็นมีอากินข้าวเย็น กว่าจะกินเสร็จ กินตรงนี้ แล้วก็เอาไปกินตรงนั้น แล้วก็เดินมากินตรงนี้ โอ้ยกว่าจะเสร็จแต่ละวันทุกคน นี่ ข้าวก็จะหมดแล้วพรุ่งนี้นะคะ เราจะต้องไปซื้อข้าวที่อำเภอบางสะพานนะคะ ขับรถเข้าไปในอำเภอเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ข้าวของลูกหรือเปล่านะทุกคนเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยพาทุกคนไปกินไอติมนะ เดี๋ยวมีอากินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะออกไปเดินทะเลอีกรอบนะทุกคนนะ มาถึงทะเลแล้วทุกคนมาถึงตอนไหนรู้ป่ะตอนที่ฝนกำลังจะตกเธอ แต่ว่า เราก็จะมา เพราะว่าอากาศดีมาก นี่ อากาศดีดี นี่ทุกคนดู บรรยากาศดีสุดๆ ตอนนี้นะ เราก็ มาอยู่ตรงหน้าหาดตรงนี้ถึงแล้วทุกคนไปเดินทะเลกัน บรรยากาศดีมากเลย เราจะเดินเข้ากล้อง คนเดินออกมาเล่นได้5 นาที ฝนมาเข้าบ้านก่อนนะทุกคนฝนฝนฝน ไปไปไป